สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มแพะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับทีมงานของเรา แต่ พิธีกรของเราเนี่ยหายไปเขาอยู่ที่ไหน เฮ้ย มึงไปทำอะไร
มาต่างจังหวัดมึงต้องทำตัวกลมกลืน
มึงไปเปลี่ยนที่ ไปแปลงร่างมาตอนไหนนะหืม
นี่แหละ เขาเรียกว่ามีเอ่อ skill ทักษะการแปลงกาย
อืม
นะคุณมาต่างจังหวัดอ่ะคุณต้องทำตัวให้กลมกลืนต่างจังหวัด
โอเค โอเคครับผมมา
เออ อ่าแล้ววันนี้นะฮะเอาเปิดเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลยไป
โอเคนะฮะวันนี้พวกเราหาแต่เรื่องนะครับเราจะพาทุกคนไปดูแพะกันนะครับที่อำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐมอยู่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เรานัดลุงวันไว้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับลุงวันกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับลุงวันนะครับผมกาโต้นะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายทำแพะนะครับ
ครับ
อ่าตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมตกใจมากเลยว่าเอ้ยแพะเยอะขนาดนี้เนี่ยลุงวันมีแพะกี่ตัวครับเนี่ย
ไม่ได้นับคร่าวๆน่าจะประมาณแปดสิบตัวแปดสิบกว่าแหละเออื
โอ้ประมาณแปดสิบตัวอ ม
เกือบเก้าสิบหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
โห
ไม่ได้นับไง
อืมลุงวันลุงวันเลี้ยงแพะนี่คือรับมาตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นเด็กเลยหรือเปล่าครับ
อุ้ย ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวขนาดนี้นะ ซื้อมาอ่าเนี่ยเนี่ยแหละไซส์นี้แหละ
ตั้งแต่ตัวโอ้ อันนี้คือแพะแพะเด็กใช่ไหมครับ
อ่าเด็กครับเด็กตัวนี้เด็ก
แพะเด็กอืม
ซื้อมาตั้งตอนแรกห้าสิบตัว ซื้อมา
ตอนแรกอ๋อตอนแรกห้าสิบตัว
แล้วมันออกลูกมาแล้วก็ขายลูกไป
อ๋อ
ออกลูกมาขายลูกไปมันก็ขยายมาเยอะไปอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนใหญ่
ขยายเยอะเรื่อย
ส่วนใหญ่แพะนี่เขาเขาขายเขาขายตัวลูกใช่ไหมครับ หรือว่าเขาขายตัว
ขายได้หมด
ขายได้หมดเลยเหรอครับ
ตัวแม่ก็ขายได้ อย่างแม่ก็ตอนนี้ราคามันดีหน่อยก็ตัวละเจ็ดแปดพัน
อืม โอ้โหตัวละเจ็ดแปดพัน
อ่า แล้วก็อย่างลูกเนี้ยกิโลละร้อยหกสิบร้อยหกสิบตัวผู้นะ
ร้อย
ตัวเมียก็ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าแต่ส่วนมากตัวเมียเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ขายครับโพสต์ขาย
อืมครับ
อ่า อย่างมันรอให้มันสาวกว่านี้หน่อยนึงก็โพสต์ขายตัวละสามสี่พันเออ
อ่าเป็นแม่พันธุ์ อ๋อ
สามสี่พันเพราะว่าถ้าเรามา ชั่งโล ขายไปก็จะได้ถูกหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราโพสต์ขายเป็น
อืม
สายพันธุ์ไปก็จะได้แพงไงตัวละสี่ห้าพันไปเนี่ยอย่างอย่างอย่างรุ่นเนี้ย
ครับผม
เลี้ยงอีกสักสี่เดือนก็ได้แหละ
อืม
อืม แล้วก็เมื่อเมื่อเช้าก็ออกลูกใหม่ตัวหนึ่งมาดูสิ
โอ้มีโอ้เพิ่งออกลูกเลยเหรอครับ
ออกลูกเมื่อเช้านี่แหละออกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ โอ้
ข้างต้นไม้เนี้ย
แล้วลุงวันก็ทำคลอดเองเลยเหรอครับ
โอ้ยทำเอง ดูแลเองฉีดยาเอง นี่เลย ตัวผู้สุดหล่อ ดูดนมแม่ตุ๊บๆนี
อ่า อ๋อโอ้โห
่
เห็นไหมเห็นไหมปะ
ออกใหม่เมื่อเช้ารอไหมรอไหมหน้าเต็มเลย
นี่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  นี่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
อ่าเกิดเมื่อเช้าเนี้ย
เกิดเมื่อเช้าโอ้โห
ก็ไม่เช้าสายๆแล้วเกือบเที่ยงแล้ว
สาย
แล้วก็รุ่นพี่เขาไปไหนแล้ววารุ่นพี่วา
โอ้
ไปวิ่งได้ไหนวะรุ่นพี่อ้าวรุ่นพี่ไปอยู่นู่น
อ่า น้องบัวลอย
อืม ตัวนี้ ออกได้กี่วันวะ สองสามวัน
สองสามวันโอ้โห
อืม
แล้วแล้วอย่างนี้เวลาแพะท้องเนี่ยเราเราสังเกตได้ยังไงบ้างครับ
สังเกตจาก อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้น
อวัยวะเพศบวม
อ๋อให้บวม
อ่าแล้วก็ถ้าท้องเดือนที่สามที่สี่ปุ๊บนมมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
นะแล้วถ้าแพะคลอดปุ๊บ นมมันจะคับเต็มขาเสร็จปุ๊บสวะช่วงเนี้ย ลงลงแบบ นี่เลยแล้วก็ กัดได้เลยสี่ห้าชั่วโมงต้องออก
อืมอืมเอาเหรอแพะนี่เขาตั้งท้องเหมือนเหมือนคนเราไหมครับคือคนเราตั้งท้องเก้าเดือนแพะนี่
อ๋อ แพะตั้งท้องห้าเดือน
แพะตั้งท้องห้าเดือนอ๋อ
ปีหนึ่งก็ เป็นบางตัวก็ปีหนึ่งออกลูกสองครั้ง
อ๋อสองครั้ง
เป็นบางตัวก็สองปีสามครั้ง
อืม
แฝดมั่งไม่แฝดมั่ง
อืม
แต่ธรรมดาถ้าฝนไม่ตกฝนไม่ตกก็ไม่เหนื่อยเงี้ยนะ
ครับผม
ฝนตกก็เหนื่อยเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าฝนตกโหต้องหากระถินกระเสริญถ้าฝนไม่ตกเราปล่อยเลยปล่อยเลี้ยงเนี่ย
อ๋อ เอาไว้เลี้ยงทุ่งเลย
อ่าเนี่ยเลี้ยงในสวนในเสริญอะไรเงี้ยอืม
อ๋อในสวนเลยเออ อ๋อมันมัน ถ้าจริงๆแล้วถ้าฝนไม่ตกนี่มันถือว่ามันเลี้ยงง่ายไหมครับ
ง่ายกว่านี้ ง่ายกว่านี้เยอะแล้วมัน มันจะออกยังไงอ่ะ เพื่อเป็นแถวนะไปเป็นแถว
ไปเป็นแถวอ๋อเป็นฝูงไป
ไปเลยอ่าไปเป็นเป็นฝูงไป
อ่า
ตอนกลับเราบอกว่ากลับคอกเขาก็จะเดินกลับเป็นแถว
อุ้ย
ขึ้นคอกเลยอ่ะจริงๆมัน
มัน มันรู้เรื่องขนาดนั้นเลยครับ
มันรู้ขนาดนั้นแค่เราบอกว่าคอกคอกเนี่ยเขาเข้าเลย
โอ้ โห
อ่ะจริง
เพราะผมเห็นอะบางทีบางบางฟาร์มหรือบางที่เขาใช้แบบเหมือนต้องมีหมาหรือสุนัขที่เอาไว้ไล่ต้อนอันนี้อันนี้คือสามารถสั่งแล้วเขาเขาอะไรเองเลย
อืม อืม โอ้ คือถ้าเขาอิ่มนะ
ครับผม
เราบอกเขาเลยว่าคอกคอกคอกเนี่ยคำนี้นะ เขาจะจำได้เลยว่าคอกเนี่ยต้องเข้าคอก
โอ
เขาก็จะเดินเป็นแถวมาเนี่ยแล้วขึ้นมาเนี่ย
้
อ่าบทเขาอิ่มนะเขานอน
โอ้มัน
แล้วเช้า แปดโมงครึ่งถ้าฝนไม่ตกหรือมีเด็กช่วยเลี้ยงเราก็ปล่อยเลี้ยงไป
อืม
อ่าถ้าไม่มีเด็กเราก็ตัดกระถินอย่างเงี้ยเช้า
ตัดกระถิน
อ่าแต่ถ้าตอนเย็นเด็กเลิกเรียนมาช่วยเราก็ปล่อยเลี้ยงเอาดีกว่าสบายกว่าเยอะแล้วแพะอ้วนด้วย
อืมแล้วโอ้วิธีทำคลอดมันนี่ยากไหมครับ
ทำคลอดไม่ยากนะ
มันอยู่ๆก็ออกมาเอง
ถ้า เขาออกไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องช่วยดึงนะ
อ่าช่วยช่วยดึงอ่า
อ่า แต่ถ้าออกผิดท่า
อืม
เราก็ต้องล้วงช่วยนะจัดท่าจัดอะไรก็ยากเหมือนกัน
ต้อง อืม อืมก็ถือว่าเป็นหมอตำแยไปในตัว
ตำแยเป็นไข้เป็นอะไรก็ต้องดูแลนะเพราะแพะมัน
อ๋อ
เลี้ยงยากกว่าวัว
อ๋อเลี้ยงยากคือมันยังมีโรค
คือเขาจะเป็นโรคทางเดินหายใจ
โรคทางเดินหายใจพยาธิ
พยาธิ นะ เวลาเป็นไข้เราก็ต้องฉีดยาแก้ไข้
อืมต้องฉีด
ท้องเสียเราก็ต้องฉีดยาแก้ท้องเสีย
โอ้โห
ยาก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 
ดูดูแลเหมือนคนเลย
อ่า ดูแล
อืม
เพราะแพ้นี่มันใจเสาะ
เอาแพ้ใจเสาะ
อืมเป็นนิดเป็นหน่อยถ้าเราไม่ดูแลอย่างฟาร์มอื่นเขาเลี้ยงนะโอ้โหตายเป็นผ้าเล่น
อืม
ฤดูฝนเนี่ยฤดูปราบเซียน
อืม
ปราบเซียนคนเลี้ยงแพะอืม
แล้วอย่างนี้นี่คือแพะนอกจากเอ่อขายตัวของแพะแล้วสามารถเอ่อขายตรงส่วนอื่นได้ไหมครับ
ก็ขายเนี่ยขายขี้ก็ขายได้
ขายขี้ขี้เป็นปุ๋ยเหรอฮะ
ใช่
อ๋อถือเอาไปทำเป็นปุ๋ยต่อได้
นมก็ขายได้แต่มีคนมาสั่งแหละแต่เราขี้เกียจมานั่งรีดนั่งจับเวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วอืม
อ๋อขายนมแพะ อืม อ๋อแล้วบอกแปลว่ารีดนมแพะได้แล้วมันต้องเป็นแพะแบบแพะพันธุ์เฉพาะที่สำหรับผลิตนมไหมครับ
ส่วนมากอ่ะแพะสายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงเนี่ย
อืม
มันพันบอกับ
รอ
แองโกเพื่อผสมกัน
แองโกนะฮะ
อย่างบอเนี่ยเป็นสายเนื้อ แองโกเป็นสายนมมันก็เลยมีทั้งเนื้อทั้งน้ำนม
สายเนื้ออ่า ไม่ใช่นม อืม
แต่ถ้าเอาบอร้อยของผมก็มีนะ บอร้อยจะอยู่
นี่บอร้อย
อ่าตัวนู้นอ่า
อืม
จะสวยจะล่ำ
อ๋
อ่าแต่แต่ถ้านั้นจะถ่ายก็ไปถ่ายได้
อ อืม
แต่เรื่องน้ำนมน้ำนมเขาจะไม่ค่อยดีอย่างเราเลี้ยงต้องเอาสองสายพันธุ์นี่แหละมาแองโกกับบอเพื่อผสมกันไขว้กันถึงจะดี
อืม ผสมกันอืม
มันเลี้ยงลูกดีไง
ก็ตรงกลางได้หมด
ครับครับ
กินเก่งไปด้วย
เนี่ยเห็นไหมโอ้กินเก่ง
อย่างนี้มันกินทั้งวันไหมครับหรือว่ามันกินเป็นเวลา
เราให้กินเป็นเวลาแต่จริงๆอ่ะ แพะให้กินทั้งวันเขาก็กินทั้งวันเพราะเขากินไปขี้ไปนะ
อ๋อกินไปกินไป
เออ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 เห็นไหมเขากินไปขี้ไป
อ้าวที่ผมเห็นเมื่อกี้คือ
เออ
กินปากยังเคี้ยวอยู่แต่ตูดขี้แล้ว
อาปลาเขียวกูอ่ากูปล่อยแล้วอ่าอยู่ไม่ได้แล้วแต่เราให้เป็นเวลา
เออ
แปดโมงครึ่งเก้าโมงเราให้
อืม
อ่าเวลาหนึ่งแล้วมาให้อีกทีก็สามโมง สามโมงถึงห้าโมงครึ่งแล้วปิดคอกเลยแล้วโปรย
อืม อืม
อาหารข้นหน่อยนึงเนี่ย เนี่ยโปรยอาหารข้นเนี่ยโปรยอ่า
อ๋อ ก็จะมีอาหารนี่อ๋ออ๋อเนี่ยกินกินอยู่ก็ขี้ไป
ก็เก็บเต็มอ่านะฮะกินไปขี้ไปไม่มีอิ่ม
เออ
ให้กินทั้งคืนเขากินทั้งคืนเขาจะลงมากินอ่ะอย่างเราวางกระถินวางหญ้าไว้ข้างล่างเนี่ย
เออ ครับ
เขาก็จะออกมากินตรงไหนหิวก็กินพอเขาอิ่มเขาก็ขึ้นไปนอนข้างบนนะแพะจะไม่นอนข้างล่าง
อืม โอ้ยติดหรูซะด้วย
อ่าแต่ทีนี้แกะเนี่ย แกะเนี่ยจะนอนได้หมด
แกะนอนได้หมด
ข้างล่าง ข้างล่างก็นอน เพิ่งเขามองว่าอ่าโน่นนะแกะ
มันกลายเป็นว่า แกะยังไงก็ได้
อ่า เดิมทีเราเลี้ยงแพะอย่างเดียว
อืม
แต่เผอิญว่าใครไม่รู้เอาแกะมาปล่อยให้ตัวหนึ่ง เออ
แล้วเอาเอามาปล่อยให้ตัวหนึ่งแล้วก็
อ่าตัวหนึ่ง
ขยายพันธุ์เหรอฮะ
ตัวหนึ่งแต่ปุ๊บลุงก็เลยไอ้ห่าตัวเดียวมันเหงาเปล่าวะก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกสามสี่ตัวนั่นไงแกะเออ
ก็เลยมีเพื่อนแล้วไม่เหงาแล้วก็อ๋อตอนแรกผมนึกว่ามีแพะมีแกะด้วย
อ่าก็เลยมีอ่ามีเพื่อน อ่ามีมีมีนู่นไงแกะได้ไหมนะขนปุยปุย
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าแกะถ้าแกะอย่างนี้ก็ขายขนได้ด้วยไหมครับ
เขาพันธุ์นี้เขาไม่นิยมขายขนเพราะแกะสายพันธุ์นี้ก็สายพันธุ์เนื้อหมด
นมเป็นสายพันธุ์เนื้อ
อ่าแล้วก็สีสีขาวใหญ่ๆนั้นก็แกะเหมือนกัน
อ๋อ อืมอืม
อ่านะตอนนั้นแกะพันธุ์ซันต้า
อ๋อแต่ก็กินเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
อ่า เนี่ย สีขาวนี่ก็แกะเนี่ยสีขาวเนี่ยหน้าฝรั่งฝรั่งหน่อยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อคืออ๋อก็คือแกะจะไม่มีเขา
ใช่เออใช่
แกะจะไม่มีเขา
แกะหางตก
แกะหางตกอ๋อ
แพะหางชี้สังเกตง่ายๆเลยแล้ว แกะเนี้ยจะโดนแพะแกล้ง เราเลยจับแกะมาอยู่ตรงนี้เพราะแกะไม่มีเขา
<laughs> แกะ อ๋อก็เหมือนกับโดนบูลลี่แบบ
อ่า
เฮ้ยทำไมนายไม่มีเขาอะอะไรเงี้ยนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าบางคนเฮ้ยแกะมันตัวใหญ่กว่าทำไมมันกลัวแพะก็แพะเขามีเขา
อ๋อ อ๋อแพ้เขามีเขาแพ้เขาดูแข็งแกร่งดูมีอาวุธ
อ่า อ่าเขาขู่เขาขู่ได้ไงแต่พวกนี้อ่อนแอเนี่ยเห็นว่างี้เชื่องแบบวิ่งวิ่งลง
เขาขู่ได้อ๋อ หางอ๋อแกะ
แพะ อ่าแกะหางตก
แกะหางตกไม่มีเขา
อ่าหางตกอ่าไม่มีเขาแต่แพะอ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้แพะแพะ
ส่วนแพะ แพะมีหาง
หางชี้เนี่ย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 พวกนี้แพะหมด
หางชี้มีเขา
รุ่นนี้คือจับยานมไง
อืมกับยานมอืม
อ่าเขากินนมแม่เยอะไปแล้วก็เอามาเลี้ยงคอกนี้
อืม อุ๊ยถ้าเห็นแพะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมเห็นเออมันดูคล่องแคล่วมากเลย
อืม
แพะถ้าแพะสายพันธุ์เนี้ยเขาเขาไม่ปีนต้นไม้บ้างไหมครับ
แพะจะไม่ปีน
แพะไม่ปีน
จะไม่ปีนแค่แบบ แค่แบบปีนป่ายเกาะเอ่อเกาะแทะเล็มใบอย่างเงี้ยได้แต่จะปีนไม่เคยเห็นปีนนะ
อ๋อปีนป่ายเกาะ อ่าอ๋อ ไม่เคยเห็นปีนนะอืม
เออคงปีนไม่ได้หรอก
พันธุ์นี้อาจจะเลี้ยงแบบกินตามพื้น
โอ้แต่ไอ้แพะที่ว่ามันปีนคงจะเป็น ไอ้นั่นเปล่าครับแพะนั่น
แพะ
เขาว่าครับภูคงภูเขาอะไรอย่างนั้นนะเออที่ว่ามันปีน
อ่าน่าจะน่าจะเป็นแพะภูเขาใช่ ต้องหากินตามที่สูง
ผาตามเออตามหน้าผาหน้าเผอได้
อืม
แต่ปีนต้นไม้ก็คงจะไม่มีแหละ
อืม ผมนึกว่าเอ้ยมันหาปีนไปทั่วเพราะเมื่อกี้ผมเห็นว่าเออมันมีตัวหนึ่งโดดขึ้นไปบนฟางอ๋อ
อ่ะลูกอ่ะ อ๋อใช่ก็แค่โดดแค่อะไรนี่แหละโดดไปเกาะไปอะไรเนี่ยด้านหน้าเห็นไหมโดดโดดได้ก็มีตัวนี้ตัวเดียว
เออ อืม
แล้ววันดีคืนดีเขาหิวเขาจะกระโดดข้ามข้ามรั้วเนี่ยนะ
ฮะ
มากินกันก่อนเนี่ยนะสองคนแม่ลูกเขาดื้อพอกันเลยตัวนั้นกระโดดข้ามได้
โอ้ โอ้มันก็ดูฉลาดกว่าที่คิดนะเนี่ย
เออ
ถ้าแบบอุ้ยหิวอยากกินก่อนโดดข้ามมันเลยละกัน
อืม มีอยู่วันหนึ่งเมื่อสองวันก่อนมั้งลืมปิดคอกไอ้เราก็กลับไปนอน มาถึงคอกไม่เห็นแพะสักตัวเราบอกเฮ้ยแพะกูไปไหนวะ พากันขี่รถหาที่ไหนนะนู่นไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
<laughs> เออนั่งกินกันโอ้โห
ออกมาเปิดบุฟเฟ่ต์
เออเปิดบุฟเฟ่เลยออกเองเลยไอ้เราก็ตกใจเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย ขี่รถตามหาควักที่ไหนได้นู่นไปคันนู้น ไอ้ลูกเล็กๆนั้นไปด้วยนะ
อ๋อ อ๋อตามไป
ตามไอ้ตัวตัวกระตี้นั่นนะไปกับเขา
เออ ไอ้ ลูกพี่ลูกพี่เปิดปุ๊บไอ้ตัวเล็กก็ตาม
เออไปเลยทีนี้
เออ
ทีนี้ก็วุ่นเลยพวกก็หากันโอ้โหไปยันไหนที่ไหนมาอยู่ตรงนี้เอง
ที่จริงไอสัตว์พวกนี้ก็ดูเป็นแบบเขาเรียกว่ามีระบบเป็นเป็นแบบกลุ่มเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเห็นเวลาเขาไปแล้วเขาก็เห็นไปเป็นกลุ่ม
อ๋อ อ๋อใช่ แพะนี่เป็นสัตว์สังคม
เป็นสัตว์สังคมอืม
คือว่าเวลาเขาจะออกไปหากินเนี่ยเขาจะไปเป็นกลุ่มนะตัวเดียวเขาจะไม่ไป
อืม อ๋อตัวนี้ก็ไม่ไป
เต็มที่เขาจะวนอยู่แถวนี้แหละ
อืม
วนรอแต่ถ้าไปกินแล้วหลงหลงฝูงเขาจะร้องหาฝูงเขา
อ๋อ
ถ้าเขาหาฝูงไม่เจอเขาจะวิ่งกลับคอกแล้วจะมาร้องอยู่ตรงเนี้ยอ่าจะร้องเข้าคอกแล้ว เป็นสัตว์ที่ขี้กลัว
เป็นสัตว์ขี้กลัวอยู่คนเดียวไม่ได้
ไปไหนต้องไปกับใช่ ต้องออกหากินเป็นกลุ่ม
อืม อ๋อร้องอย่างนี้เขาเขาร้องนี่เขาอยากจะสื่ออะไรไหมฮะ
อ๋ออย่างนี้เขาคือเราไปซื้อเขามาตั้งแต่เล็กไง
อ่า
ร้องหาแม่ เออร้องหาแม่
<laughs> อ๋อ อ๋อร้องหาแม่คิดถึงบ้าน
เออ เออคิดถึงบ้านไงตอนมาใหม่ๆเข้ากลุ่มเขาไม่ได้ก็ไม่
ไม่กิน
ไม่กินอะไรนะเขาจะไปยืนอยู่อย่างนั้นเออโดนแกล้งมั่งอะไรมั่งเขาตัวเล็กกว่าเขา
โอ้ อ๋อ เออมันมันก็ดูเออไม่เออมันเหมือนเหมือนเหมือนคนเหมือนกันเนี่ยแหละแบบคนพอไปอยู่ต่างถิ่นก็เอ้ย
อืม ใช่ ใช่
เอออยู่เข้าเขาไม่ได้ก็จะอยู่คนเดียวแล้วเริ่มไม่กินอะไรเริ่ม
อย่างไอ้พวกนี้มันเล็กเพราะอะไรมันเกิดที่นี่โตที่นี่เจ้าถิ่น
อืม อ่าพวกนี้เป็นเจ้าถิ่นไอ้พวกนี้
อ่าใช่
อ่าแกะมาใหม่รับน้อง
อ่าแกะมาใหม่แกะก็กลัวเพราะไม่มีเขา
อืมไม่มีเขาโดน
อ่า ไม่มีเขากลัวนะเห็นไหมเวลาแพะมารุมกินดีๆเขาเขาจะขึ้นไปแอบแล้วเห็นไหม
โดนแกล้งโดนอะไรอีก อ๋ออ๋อก็มอง
อ่า เออเขาจะขึ้นไปเลียเกลือแร่เพราะว่าพวกนี้ขาด
อืม
เกลือแร่ไม่ได้
พวกนี้ขาดกันแล้วไม่ได้
อืม
เอาแต่แต่แพะไม่ต้องเลยแพะคือเล็มทั้งวัน
แพะกับแกะก็พอกันเล็มได้ทั้งวันมีให้ทั้งวันเล็มทั้งวันหญ้า
พอพอกัน อืมแต่แค่ว่าแกะเขาไม่อยากอยู่กับแพะ
อืมแต่ถ้าเขาหิวหิวเขาก็มารวมขลุกกันอยู่นี่แหละเพราะเขาเริ่มชินกันแล้ว
อ่าเริ่มรู้จักมักจีกันแล้ว
เออเริ่มรู้จักมากแล้วแต่ถ้าไปอยู่กลุ่มแพะใหญ่เขาก็จะไปหลบเข้ามุมนะเขากลัว
พวกนั้นรุ่นพี่ใหญ่พวกนั้นพี่ใหญ่
อืม นมที่ใหญ่เขา
อืมดูเลี้ยงง่ายดีดูแบบ มันก็ดูน่ารักดีนะ
อืมดูน่ารักดีเลี้ยงง่ายแล้วใจ
อืม
คนจะเลี้ยงสัตว์อย่างนี้ได้ต้องใจรักด้วยแหละ
อืม
ถ้าใจไม่รักจะมาอ่ะนึกว่าเราไม่มีงานการอะไรทำเฮ้ยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะดีกว่า
อืม
อย่า ถ้าเราไม่มีใจที่ว่าจะรักสัตว์จริงๆ
มันถ้าถ้าถ้าไม่รักสัตว์นี่ก็ถือว่ามันจะกลายเป็นภาระ
ป่วยการอ่ะจริงๆทำทำไปก็ทำไม่ทนเดี๋ยวก็โอ้ปัญหาเกิดปัญหาเนี่ยอ่า
อืมอืม เดี๋ยวก็เอ้ยเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นไข้กินนู่นกินนี่เป็นนู่นเป็นนี่อืม
ใช่ เดี๋ยวเหนื่อยมั่งไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ถอดใจ
อืม
อ่าเลิกกันไป
ต้องต้องรักสัตว์
ใช่ใจต้องรักก็เหมือนที่บ้านเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเต็มไปหมด <laughs> เออ
เออ
แล้วแค่แกะแค่แพ้จะเป็นอะไรไป
อืม
อืมก็แฟนเห็นไหมล่ะแฟนโอ้โหหมาแมว ลูกค้ามาทำผมเขาเหม็นจนไม่รู้จะเหม็นยังไงกันแล้ว
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณคุณวันมากๆนะครับที่ให้ความรู้สาระความรู้
อ่าครับครับสวัสดีสวัสดี อืม
เกี่ยวกับแพะมากมายแถมยังได้แกะอีกด้วยนะฮะ
<laughs>
ผมขอขอบคุณคร
ครับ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 สวัสดีสวัสดี
ับผม นะฮะแล้วสำหรับวันนี้พวกเราหาแต่เรื่องนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมว่า อี พี หน้าเราจะไปพบกับอะไรอีกนะฮะสามารถกด subscribe กดไลค์ไปด้วยนะกดกระดิ่งไปด้วยจะได้แจ้งเตือนเวลามีลงคลิปใหม่เนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบายครับ